ครับจากร้านลีมอเตอร์โคราชครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับก่อนที่ฝนจะมานะครับก่อนที่ฝนจะมา นี่ครับโรตารี่ ขนาดเล็กกระทัดรัดเมตรยี่สิบของยันมานะครับนี่ครับไป เอ่ออะไรนะ ไปบุรีรัมย์นะครับไปบุรีรัมย์ไปหนองกี่บุรีรัมย์นะครับ นี่ครับกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เฮงเฮงรวยรวยปังปังครับ มาครับมาครับมาครับมาชมมาดูมาทดลองนะครับ ที ยู นะครับอีสกิ ที ยู หนึ่งพันเก้าร้อย คันนี้นะครับรอลูกค้า นะครับมารับไปเป็นเจ้าของนะครับนี่ครับ มารอนะครับรอ รอลูกค้ารอท่านที่อยากจะเป็นเจ้าของ ที ยู หนึ่งพันเก้าร้อย คันนี้อยู่นะครับอีสกิสวยๆนะครับอีสกิสวยๆดูระบบเกียร์ก่อนนะครับ มีถึงหกเกียร์นะครับชั่วโมงวิ่งนี่โอ้โห สองร้อยยี่สิบแปดชั่วโมงเองนะครับนี่ครับกิฟกิฟนะครับกิฟกิฟจากญี่ปุ่นเลยนะครับ มามามาเร็วๆนะครับดูเพจแล้วมาเร็วๆเลยนะครับ อีสกิคันนี้สวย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 มากเลยนะครับ พร้อมโรตารี่ขนาดเมตรสามสิบหกครับสวยจริงๆครับ ครับสวยจริงๆนะครับสวัสดีครับ